จิตวิญญาณแห่งคุรุ คนที่อยากไปนิพพานส่วนใหญ่เวรกรรมตามมา ใช่แล้ว บทความนี้จะเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนามากๆ อยากกลับสู่นิพพาน อยากกลับสู่บ้าน ภาษาชาวแสง อาจหมายถึงกลับสู่พระเจ้าดินแดนที่เคยจากมา แต่ที่นี้หลายคนที่ใช้ชีวิตเวียนว่ายตายเกิดหลายครั้ง จะต้องกลับมาเรียนรู้ชีวิตภายในให้ได้ จะต้องถูกทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าจากเบื้องบน ใช่แล้ว การที่เราเกิดมาก็มีไว้เพื่อให้เราขัดเกลากิเลส หรือทำให้จิตวิญญาณดีขึ้น ส่วนบทความนี้จะเขียนเกี่ยวกับผู้ที่ต้องการกลับนิพพาน ที่จริงแล้ว เราสามารถกลับนิพพานได้เดี๋ยวนี้ที่นี่ไม่ต้องรอความตายมาเยือน แต่เป็นสภาวะแห่งใจแห่งสุขสงบ แน่นอนว่าพวกเธอปรารถนาจะไม่กลับมาเกิดอีก นั่นเป็นเหตุที่มามีเวรกรรมเก่าๆตามมาทวงหนี้ ใช่แล้ว หลายคนมีเวรกรรม บางที นิพพานก็จริง แต่ชีวิตภายในและภายนอกไม่สุขสงบเลย ต้องเจอคนอิจฉา คนแค้นเรา คนกลั่นแกล้งเรา หรือกระทั่งเป็นโรคร้ายหรือเกิดอุบัติเหตุทำให้พิการ ใช่แล้ว นี่คือเวรกรรม หลายคนอาจไม่รู้ตัวว่าขณะที่ใจของเธอนิพพาน แต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างทำงานอยู่เบื้องหลังชีวิตของเธอ จะไม่สงบสุขเลย ถึงแม้คนที่เป็นเจ้าหนี้จะไม่เจอเราตรงๆ แต่มันก็เป็นพลังงานที่ส่งมาถึงเราข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นเมื่อโดนพลังงานนี้เล่นงานใส่เรา เราอาจเกิดเป็นโรคมะเร็ง หรือประสบอุบัติเหตุโดยไม่คาดหมาย ถึงแม้จะมีสติก็ตาม ใช่แล้วเวรกรรมต้องการทวงหนี้เก่าๆ แต่สิ่งที่เขามาจะเป็นรูปแบบพลังงาน เมื่อได้รับพลังงานจะรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่ไม่ดี รู้สึกเหนื่อยและหมดแรง แต่คนที่ปรารถนาจะอยู่บนโลกนี้ต่อไป จะต้องผ่อนปรนไปเรื่อยๆ จะมาเป็นบางช่วง แต่สำหรับผู้ที่จริงใจจะกลับสู่นิพพาน เวรกรรมที่เคยทำไว้ พลังงานนั้นจะพุ่งเข้ามาหาเธอทั้งหมด เธอจะรู้สึกเหมือนหมดอาลัยตายอยาก แต่เมื่อผ่านพ้นไปได้ เธอก็จะสามารถเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณต่อคนอื่นได้ เพราะเธอมีแสงสว่างแห่งความรักและความเมตตาแล้ว ใช่แล้ว ตัวผู้เขียนอย่างฉันก็เคยโดน ดังนั้น ถ้าเธอปรารถนาอยากนิพพานหรือกลับบ้าน ก็ขอให้รู้ไว้ว่าจะเจอเวรกรรมที่เป็นอุปสรรคเข้ามามากๆเลย